น้องผู้ชายที่หล่อๆคนนั้นอะฉันมองแค่ครั้งเดียวอะนะไม่ได้ตั้งใจให้น้องเขามาชอบฉันซะหน่อย <laughs> หน้าตาแล้วแบบน้องจะแบบพี่จะชอบหรอหน้าพี่นี่ออกไปทางแนวนางฟ้านิดนึงนะคะชีวิตคนพับอย่างเงี้ยแหละค่ะ เฮ้ยคิดว่าฉันคือจะเป็นดาราหรือว่านางแบบดีเฮ้ยเริ่มหิวแล้วสิคะ hungry อะค่ะวันนี้ข้าวทานอะไรนะกระเพาะปลาเส้นหมี่ของหวานก็จะเป็นผลไม้เราไม่ได้มามีสักสิ่งนี้ แต่ช่างมันเถอะ
But first, let me take a selfie.
Let me take a selfie.
เฮ้ยแกเลือกฟิลเตอร์ให้หน่อยดิ อันเนี้ยมันดูผอมไปมะ แต่อันนี้มันก็ดูจนอ่ะ ฉันอยากให้ดูอ้วนๆ แคปชั่นว่าไงดี เอาเป็นสวยไม่มากแต่โอนไวเป็นไง ลงไปห้านาทีเพิ่งได้สิบไลค์เองอ่ะ แกว่าฉันควรลบทิ้งดีมะ
Let me take another selfie.
Selfie, selfie.
Let me take a selfie.
กูเห็นผีแล้วกูเงียบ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 
เดี๋ยวนี่กำลังจบม หก แล้วนะสมองนี่โล่งเชียวช่วงนี้มีทำบุญที่วัดไหนก็บอกต่อเลยนะบ้าบ้าไม่ต้องอ่านหนังสือหรอเพราะว่าไอเนี่ยใส่พระไปสอบอยู่แล้วไงล่ะ ช่างเถอะเด็กหกสองหกสามก็ได้ เลิกอ่านแม่งล้อเล่นจ้า ใครมีสมองดีๆก็ลงขายที่ช้อปปี้ได้นะม หกนี่เหนื่อยจริงแกฟังเพลงของลำไยโฟร์ตี้เอทหรือยังอ่ะซ้อมบังอยู่เด้อแต่เธอไม่รู้บ้างเลย
โอลีกินี โอลีกินี
I guess I took a good selfie. Selfie, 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 selfie.
Let me take a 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 selfie.
โอริกินีโอริกินี